เก้าคูณเก้าเลยเลย
เอาเก้าคูณเก้าเลยบ่
โดย
อ่าโถ่
เก้าคูณเก้าเลย
ใหญ่กว่าเท่าที่เคยเห็นมาอีกบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
โหดดีเนาะเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนได้อพี่น้องเด้อเนาะ พบเจอกับบ่าวเชียงพี่น้องเนาะช่วงค่อยค่ำลงแรงอยู่บ้านนากระทิงขึ้นกับอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตเฮาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ ห่างเหินกันน้ำหลายเติบพี่น้องเอ้ยสำหรับทางเคสอ่าของทางน้องนงเนาะหรือว่าถิ่มช่วงไป อ่าล่าสุดนี่ก็สำหรับทาง ที่บ่าวเชียงเอาเงินจำนวน ค่าไฟนั่นแหละมามอบให้เราพี่น้องเอ้ยพักนั้นก็บ่ได้เข้ามาเลยพี่น้องเนาะอ่า เอฟ ซี พี่น้องก็ ถามเข้ามาหลายพี่น้องเนาะให้ทางบ่าวเชียงเข้ามาอัปเดตทางน้องเพิ่นแหน่ว่าซั่นพี่น้องเนาะ ก็ อยากเข้ามาอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าก็อ่าเข้ามาก็มันบ่มีแนวมอบหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เชียงก็ได้ว่านานๆที่จะเข้ามาเนาะ แต่ว่าคืออ่าช่วงระยะนี้ก็เข้ามาก็คือนี่แหละพี่น้องเอ้ย พอดีก็ทางผู้ใหญ่ใจบุญ อ่าที่ช่วยทางน้องนงเนาะเพิ่นก็ได้ อ่ามอบให้ทางบ่แสนบ้านเฮา อ่าดำเนินการต่อนะพี่น้องบ่เชียงก็ได้นานๆที่จะเข้ามานะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าทางผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้ทางบ่เชียง ก็จะเข้ามาแบบอ่าเร่งด่วนอยู่พี่น้องเนาะ อ่ามารอบนี้พี่น้องเอ้ยผู้ อ่าถือว่า ยกเสาแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยเป็นมืองามคำดีมื้อนี้กันเนาะเป็นมือย่อเสาพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องกะพูดละไปครับไปส้มเบิ่งน้ำกันสำหรับทาง อ่าน้องๆและครอบครัวเนาะเพิ่นดีอกดีใจสำใดพี่น้องเอ้ยยกย่อเสาขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะไป เอาบัดนี้พี่น้องเนาะ มารอบนี้กะสิอ่าแปลกหูแปลกตาแน่พี่น้องเอ้ยเดือนสองเนาะบ่ว่าสิเป็น อ่าทางคนพี่น้องเอ้ยผูกข้อต่อแขนเนาะ อ่าเฮือนซ่านนี่ก็มานำกันพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเป็นมืองามคำดีเดือนสองเดือน อ่าคู่เดือนคิงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ ย่อเสาเดือนสองเนาะ อ่าตอนแรกๆก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นพูดคุยกับทางหมู่เชียงว่า อ่าเดือนสอง อ่าวันที่สิบเอ็ดเดือนอัน เดือนกุมภาพันธ์ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เชียงก็มาไล่อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันเป็นเดือนคีกเดือนคีกถ้าตกเป็นเดือนลาวเฮาก็เป็นเดือนสามนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า อ่าเพิ่นก็เลย อ่าเปลี่ยน หามืองามคำดีมือใหม่ว่าซั่นเนาะ เอาพุ่นละบัดนี้พี่น้อยป๊าดูเนาะพ่วงยาวส่ำใดเด้อันนี้เนาะ อ่า แปดคูณเจ็ดบ่หรือว่าจังใดพี่น้อย เฮือนก็สิเป็นเฮือนทรงแบบ อ่าทรงปัญญาเนาะ อ่าสิแปลกต่างหมู่จังไดจักหน่อยพี่น้องเฮือนน้องๆนี่ อืม อู้กับผักกับหญ้านี่เนาะมายามใดนี่ได้น้ำมันยังหดคักบาดนี่ อ้าทุมันยังนี่ มารอบนี้รถ ซ้ำฮอดสนาม เตะบานอันนี้เนาะ เดี๋ยวมามาบไปเลย
โดย
อ้าวเนาะ
โดยสบายดีเด้
อ้าวสบายดีเด้อทางน้องๆเนาะทางน้องๆนำผู้
อ
ช่วยกันนี่เนาะอันนี้เนาะ อ่ะแล้วพี่น้องมายามใดนี่ก็จุกแจกจุกแจกเยอะอันนี้เนาะ
โดยสบายดี
อืม อืม อยู่ครบไปเลยมื้อนี้เนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ยปูปานหัวแจกบานนี่โป๊ะนี่เนาะทุ่มๆเลย อ๋อ แน่เนาะนี่เนาะ อืม พุดผักพุดหญ้าเนาะเอ้าสะเนาะดีแล้วใส่สิได้ขอเมื่อใส่ต้มมีก่อน <laughs> เนาะ อยู่ในบ้านนี่มีงานบ่เนาะ
โดย
อืมเดี๋ยวอ่ะไปเชียงนี่ไม่นะ อ๋อน้ำก็แห้งเกินเนี่ยพักมุนมาแล้วนี่เนาะ โอ้โหโอเค เออบาทนี่ลอยปิดเลยทั้งนั้น เออเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะมาพี่ก่อนบาทนี้เนาะบ่ได้เข้ามานานแล้วบ่เชียงกับพี่น้องติมช่วงนานเติบแหละ
โดย
แต่ว่ากระตุกก็ย้ายเข้าไปพุ่นบาดนี้เนาะ
โดย
เออ อืมอืมอืมอ่ะมามาพี่ก็ได้ ไผสาวนอนนั่นน่ะสร้างบ่
เพิ่นมาซอยยกเสามือมื้อเช้านี้
อ๋อสิมาโยเสามื้อเช้านี่บ่
โดย
อ๋อเดี๋ยวเพิ่นนอนอยู่นี่เนาะ
<laughs> โดย
<laughs> เอาซะเนาะ ถามอัปเดตเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงอ๋อโธ่ เนาะๆเพราะว่า คือบ่เชียงบ่ได้เข้ามาก็เพราะว่าเข้ามาน่ะมันบ่ได้มี อ่าแนวมาแจ้งเพิ่มเติมนะพี่น้องก็ได้บ่ได้เข้ามาแน่กับบ่เชียงก็งานก็ทางพุ่นก็มีแน่หั้นนะ
โดย
อ่ากับทางผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้ติดต่อหา อืมอัน คือช่วงที่ยังที่ว่าเดือนนี่ทางบ่แสนบ่รับผิดชอบนั่นล่ะ
โดย
อืมวงกบมันก็แม่นบ่ข้างหลัง
แม่น
อืม โอ้เป็นวงกบแล้วก็อ่าเป็นเหล็กเป็นลาเป็นปูนเนาะ
โดย
เออ เอาเอาพี่น้อง แต่ว่าย่อเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะอ้าโธ่ทุ่มๆเลย
โดย <laughs>
อันนี้สร้างเพิ่นย่อบ่หรือว่าแบบ นี่บ่นี่น่ะ
ย่อ ย่อเอา
สร้างกันบ่
โดย
จักคนเพิ่นเฮ็ดนั่น
หลายคนเติบ เพิ่นมาสี่คน แล้วแบบว่าพ่อน้องบอกบอกให้คนในบ้านมาช่วยกันแบบนี้นะ ยกเสาแล้วก็
อ๋อแต่ว่ามือย่อนี่เราต้องหาคนอยู่แล้วเนาะ
โดย
หาคนยกย่อช่วยกันเพราะมันหนักเลยพี่น้องอืมโดยๆเอาเนาะอันน่ะแต่ทางอันมื้อนี้ทางบ่แสนก็มาอยู่บ่
บ่ได้มาซ้ำเพิ่นว่ามีเวียก
โอ้ เพิ่นอยู่เวียกบ่ได้เข้ามาบ่
โดย
อืมโดยๆสร้างนี่สร้างอ่าชุดใหม่เด้อน้องเนาะ
แม่น
เพราะว่าตอนที่แรกเราพูดคุยกันว่าสิเอาสร้างอ่าพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยทั้งเพิ่นอ่าเวียงเนาะอ่าแต่ว่าคือเรารู้กันแหละราคามันมันอยากสูงเพราะว่าเพิ่นจ้างต่อๆกันเด้
โดย โดย
อ่าทีนี้ก็เลยเราพูดคุยกับหาอีกช่างหนึ่งทางน้องๆหาก็เลยว่าอ่าอยากถูกแน่
โดย
อืมคือรวมนี่ตั้งเสาเทคานเพิ่นเอาต้นเอาเท่าไหร่นั่นเนาะ
ต้นละพัน
ต้นละพัน
โดย
อ๋อต้นละพันถ้าเป็นเงินกีบเฮานี่เท่าไหร่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นไล่เอาเป็นเงินบาทเลยซั่นบ่อันนี้ก็เนาะ
โดย
อืมเป็นเงินบาทต้นละพันก็เยอะพี่น้องเอ้ยสิบหกพุ่นแหล้วเนาะ
แม่น
สิบหกต้นก็หมื่นหกเอาง่ายๆเลยเนาะ แข่งมื้ออื่นก็แม่นเริ่มดำเนินการเลยบัดนี้เนาะ
โดย
อืมเด้อเลยแต่เจ้าอันเป็นได้สาระนั่นเด้อเพิ่นปิดเทอมแล้วบ่
ยัง มื้อนี้ก็ลงอยู่แต่ว่าอาจารย์ว่ามื้ออื่นก็ลงอีกนะ
อืมเอายังบ่ได้สอบบ่อยู่นี่นะ
สอบแล้ว
สอบแล้วบ่
โดย
อ๋อแล้วยังมันมื้อใดจะเพิ่นสิสั่งอ่าหยุดปิดเทอม
ประมาณมื้ออื่นนี่นะ
มื้ออื่นบ่
เซ็งก็แล้วแล้ว
อ๋อว่าแถวบ้านบ่เชียงนี่ก็หยุดได้สองมื้อแล้วมื้อหนึ่งอืมเลยๆเอาเนาะกลับเมื่อเบิดแล้วสร้างเนาะ
โดย
มาค่ำแน่บ่เชียงกับพี่น้องพอดีมาแต่พูนอ่ามาแต่พะลานก็เลยโค้งเข้ามาพี่บัดนี้
โดย
อ่าไกลมื้อนี้นะอืมๆอันนี้เลิศนี่เพิ่นสิมาเฮ็ดเรือนบ่ซะนี่น้องเนี่ย
โดย มื้ออื่นก็เพิ่นยก
อืมแต่ว่าเนาะเสียอย่างหนึ่งได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าผู้เรือนนี่มันมันงำกับสายไฟเนาะ
โดย
งำกับสายไฟจังซี้แหละพี่น้องเอ้ยตันโพดคือเรือนนุ่งๆนี่ก็นั่นอยู่แต่ว่าเรือนนุ่งๆนี่ชีวิตอยู่เนาะหน้าพุ่นตรงกับสายไฟอืมเอาๆพี่น้องมารอบนี้แปลกหูแปลกตาหลายเติบเนาะฮ่าโธ่เป็นจั่งใดเนาะความรู้สึก
ดีใจ
<laughs> เอาเนาะสิได้ยกย้ายมาอยู่พี่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
อืม แต่ชุดทั้งเทิงนี่เพิ่นใช้เป็นชุดโครงไม้บ่หรือว่าเป็นโครงเหล็กล่ะ
โครงเหล็ก
โครงเหล็กได้บ่
โดย
อืม โอ้ถ้าโครงเหล็กนี่ หนักเติบแล้วพี่น้องเอ้ย บ่รุดก็ล็อกแสน แสนสองแสนพุ่นแหละ ใช้เวลาหลายอยู่
โดย
อืมเหล็กนี่สิมั่นคงกว่านี่แต่ว่างบมันสิหลาย
โดย
อืม เนาะในงานอยู่บ้านเปิดเพลง อ่า ไผใช่นั่นน่ะ
พอ
มาประตูบ่
โดย
เออบ่ปากบ่ตีงแท้ประตูก็เฮ็ดอย่างเดียวคอนกุ้มๆอยู่ อืมเนาะ คุณทางไม้บ่
โดย สบายดี
<laughs> โอ้ยเนาะ เอาเอา ตัวนี้ยังมีไผแน่สนอนอยู่ในกระตุ่มนี่นะ
น้องและน้องเน่
สองคน
โดย
พ่อกับแม่นอนในบ้าน
โดย เพราะว่ามีงานอยู่บุญนะ
อืม โดยโดยโอ้เนาะค่อยคำลงแรงพี่น้องก็เข้าบ้านเขาซ่องมาแล้วนี่เนาะ อืม อืม ห้างยังประตูนั่นน่ะ ห้างไม้ต้มบ่
โบแล้ว หากมาแล้ว ไม่ไปยังอัน
อืม เออเอาไว้ถึงเจอเด็กน้อยอันเตะเนาะคือว่าแหละ เอ้ามันยังละบาดนี้ เฮ้อ ให้เลย
เบะ
<laughs> เนาะ อันกว้างยาวนี่เท่าไรน้องนี่ฮะ
น้องก็บ่รู้คือกันเดะนี่
ห้องเท่าไรประตู
อ่อนบ่
เพื่อนเจ้า
สามเมตรปะ
ฮะ
สามเมตรปะ
เก้าคูณแปดบ่
นั่นสิ ยังเข้ากดไป
เก้าคูณแปดบ่ความกว้างความยาวนะ
อันนั้นบ่ เก้าคูณเก้าเลยเลย
เอาเก้าคูณเก้าเลยบ่
โดย
อ้าโธ่
เก้าคูณเก้าเลย
อืม เก้าคูณเก้า ถึมทึมเลยพี่น้องไว้ทรงปัญญาเก้าคูณเก้านี่ลงแบบเลย ใหญ่ปานหัวแจกเนาะใหญ่กว่าเท่าที่เคยเห็นมาอีกบาทนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้เดี๋ยวอันเนาะ สิบหกต้น อืม เนาะเนาะเสียนตรงเรียบร้อยเลย <laughs> อืม ทางอันเขาเวียงได้สไปใช้น่ะคือสมออยู่
น้องก็บ่ฮู้เพิ่นบ่ได้บอก
อ๋อเขาในบ้านบ่
แม่นบ่
อ๋อโอ้จะว่าเราไปขายจ้ามเย็นเราบ่จักดอกเนาะ
แม่น
โอ้ ว่ามีงานบุญเด้เนาะ
โดย
อืม นี่เราก็เริ่มก่อขึ้นได้พี่น้องอันนี้ก็ อืมมีปูนมีหยังเต็มอยู่หน้าบ้านเนาะ อืม ย่อเฮือนเอามันเพิ่นเฮ็ดกินหยังล่ะน้องล่ะ กับข้าวกับน้ำ
เป็ดไก่
เป็ดไก่บ่
โดย
อืม อ่ามาบ่ทันซ้ำพี่น้องเอ้ยมาตอนทันนี่ก็อยู่ <laughs>
โดย
อืมเนาะ อืม อ่ะสเดี๋ยวอัน บ่เชียงไปเอาข้าวต้มขนมมาก็ได้แป๊บหนึงเด้อมาให้ทางน้องๆเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อ่าจักสิซื้อหยังมาฝากมีแต่ข้าวต้มขนมนี่แหละ
<laughs>
<laughs> นะถ้าแป๊บหนึงเด้อ เมื่อบ้านน่ะบ่นี่น่ะ
น้องแหน่สิเมื่อเนี่ย
อ๋อ อืม อืมเอาเนาะ ถ้อยคำแรงๆนะพี่น้องบ่เสียงก็มาคนเดียวมามื้อนี้ก็โอ้ อืมเนาะใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย งามๆเนาะเอาเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึงพี่น้องเอ้ย อืมเอาเนาะ โอ้เป็นนี่ไดเด้ทางนั้นเนาะเอาแต่ลูกแต่หลานอันนี้
โอ้ยสบายดีลูก
เออ
เอาแต่ร้านแหละมันหาย
<laughs> โอ้โหยิ้มไปเปื่อยพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่เนาะ อืมอ่ะมานั่งนับกันพี่อยู่ฮะกับเอ้ยกับน้องเจ้านี่นั่งใกล้กันอยู่ฮะ อ่าเอ้ยกับน้องกับเบิ่งก็คือคือบ่คือกันเนาะ <laughs> เอาเนาะบ่เสียงบ่มีหยังได้มีแต่ข้าวต้มขนมนี่เด้อมาฝาก อ่าย่อเสาไม้กัน
โดยขอบใจเด้อ
เลย อ่าตอนที่แรกว่า เดือนเดือนสองว่าซั่นเนาะ
โดย
เดือนสองเดือนกุมภาวันที่สิบเอ็ดตรงกับวันอาทิตย์ว่าซั่นทางอ้ายเพิ่นบอก
โดย
เนาะ
อืมบัดบ่เสียงมาไล่มันบ่แม่นนะมันเป็นเดือนคีกเดือนลาวพุ่นแหล้วบัดเดือนสามบัดนี้เนาะ
โดย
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 อืม มื้อนี้เพิ่นก็ได้เลื่อนบัดนี้เนาะ
โดย
อืม อืมๆ อ๋อเนาะอันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก็พากันนึ่งอยู่นี่บ่เจ้า
โดย
นึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดกินอยู่นี่เลยเนาะ
โดย
อย่าได้
อ่าเนาะพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วบ่สวนผักสวนหญ้าของเจ้า
<laughs> แล้วแล้ว
ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
อืม อืม อืมเพราะว่าเรื่อง เรื่องการสร้างปูนจั่งซั้นจั่งซี้นี่บ่เชียงอ่านี่แหละพี่น้องเพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นให้ทางบ่แสนรับผิดชอบ
โดย
เพราะว่าเพิ่นทางเพิ่นก็คุยกับบ่เชียงอยู่ว่าบ่ทางบ่เชียงนี่ย้านอ่ายุ่งงานนะพี่น้องงานก็
โดย โดย เพิ่นก็บอกน้องอยู่ว่าว่า
เออ
สิให้อ้ายเสียงเนาะแล่นน่ะเฮ็ด เรื่องเฮ็ดเรือนนี่นะแต่ว่าเพิ่นเบิ่งอ้ายอ้ายเสียงอะคาเวียกตลอดหั้นนะ
อืม
เฮ็ดเวียกตลอดก็เลยเพิ่นว่า ยกให้อ้ายแสน
โดยก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าต่างคน
โดย
ต่างช่วยกันนั่นแหละเพราะว่าทางบ่แสนเพิ่นก็เข้ามานี่ตลอด
โดย โดย
หั้นนะ อืม เอาก็ยินดีนำแหละไผเฮ็ดก็ได้เบิดคือกันคือกันเบิดหั้นแหละเนาะ
โดย
โดย
อ่าช่วยกันพี่น้องเอ้ย อืมก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่ว่าเพิ่นสิเลือกไผ อ่าให้เป็นสะพานบุญ เนาะ
โดย
อืมอ่าจั่งใดก็เห็นรูปเป็นร่างแล้วก็ดีใจนำเด้อเนาะ
โด
โดย
อ่าสู้ๆแล้วบัดนี้ฮักแพงกันได้เนาะซุมเจ้าก็
ย
อืม อืมเนาะมื้อนี้ทางเขาบ่แซนน่ะบ่ได้เข้ามาเนาะ
โดย
อืมปกตินี่เพิ่นสิเข้ามาซุมื้อบ่
โดย บางเทื่อก็มา บางเทื่อก็บ่ได้มา เพราะเพิ่นก็คาเวียกเพิ่นน่ะ
อืม อืม เป็นบางมื้อนะเนาะ
โดย
โดยๆเอ้าสวัสดีแล้วซะเนาะช่วยๆกันหั้นแหละพี่น้องเอ้ย อืมค่ำมืดแล้วบ่เชียงก็มาผู้เดียวมีแต่สิเดินทางก่อนเด้สบัดนี้เด้อ
โด
<laughs> โดย
อ่ายินดีนำเด้อเนาะ
ย
โดย
โดย โอ้ทางมีตู้กันเนาะ <laughs> เอาเนาะจังว่ากันเด้อล่ะเด้อมื้อหน้ามื้อในเนาะบ่เชียงเดินทางก่อนได้บัดนี้เด้อ
โดย โดยเดินทางปลอดภัยเด้
โดย
โดยๆอ้าวเนาะ
อ
อ่ะสบายดีพี่น้องนั่นล่ะ
โดยสบายดีเด้
โดยสบายดี
อ
อืม โดยอ๋อไหลก็ใส่แล้วนี่เนาะ อืมเอาบ่เชียงขอไม้หน่อย เพราะว่าได้ละใส่ไหลในน้ำมันแห้งเนาะอืมพักคุณหญ้าก็คักอยู่ดอก อืม โอ้มันกบก็เนาะจนมาครบเบิดแล้วนี่ อ่าเอามาแต่หึงแล้วบ่เนาะ
วานซืนนี้
อันนี้เด้
หาก็สองสามมื้อ
อืม เออสองป้องบ่ล่ะ เออคักอยู่เนาะ ดึมมะ ไม่แคน อืม
นี่นี่หลาน
อืม ใช่จากทางนั้นก็สิย่อแหละเนาะอยู่ใกล้กันนะบัดนี้แต่อันนั้นเพิ่นใช้เฮือนไม้บ่นั่นน่ะ
เรือนเก่า
เฮือนเก่า
โดย
เพิ่นบ้างแต่บ้านพุ่น
อ๋อ อ๋อแปลว่ามาจากเฮือนหลังเก่าแล้วเพิ่นเอามาพี่เนาะ
โดย
เออ ขึงอยู่อันนี้พี่น้องเนาะ
อะไร
อืม เอาซะโอเคแล้วล่ะเด้อกลับก่อนเนาะครับไปรอได้บัดนี้เด้อ
โดยเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย <laughs> เอาไปกันเลยประตูเด้อ
โอ้ยสบายดี
อู้เนาะจ่อยๆอยู่นี่โพดเละนี่ <laughs> เอาเนาะยินดีนำเด้อเนาะสิได้เฮือนงามเลยพี่น้องเอ้ย อืมอ่ะเนาะแต่ว่าเปลี่ยน อ่าแปลงหลายอย่าง อ่าปิดบล็อกกันเนาะป๊าด ทางเพิ่นนี่เวียงกัน อ่าเริ่มก่อแล้วพี่น้องเอ้ย หากบ่อยู่อันนี้เนาะจักเราไปทางใด อ่ายันขายเครื่องขายของอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะและในอยู่ในกินแล้วคือเก่าจามเอ็น ขายลูกชิ้นปิ้งอันสิเว้ากันเนาะ อ่ะโอเคแล้วพี่น้องเด้อเนาะอ่าเชียงลาพี่ลาน้องก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยค่ำมืดตื่นตาเนาะมาคนเดียว ไกลพี่น้องเอ้ยจากบ้านมานี่ก็เนาะสี่สิบ ห้าสิบลักพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าหรือว่าโค้งเข้ามาในพี่ประมาณหกสิบลักเนาะเข้ามาบ้านน้องๆไป อ่าก็ถือว่าไกลอยู่พี่น้องเอ้ย อืมๆเอาเนาะก็ยินดีทางอ่าน้องๆบัดนี้พี่น้องเอ้ยจากวันแรกเนาะที่ผู้เชียงได้ อ่าได้สั่งเสาแล้วก็มามอบให้ตามมาก็เป็นแห่ทรายดินบล็อก เนาะที่ตามมากับทาง อ่าอ้ายเพิ่นก็ได้ มอบผ่านให้ทางบ่แสนบ้านเฮาเนาะเป็นสะพานบุญรับช่วงต่อพี่น้องเอ้ยเนาะมาใหม่ก็มาอัปเดตนะครับมาชมนำกัน อ่าเป็นมืองามคำดีย่อเสาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเก้าคูณเก้า ดังบักใหญ่พี่น้องเนาะผมเทิมพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจร่ำรวยกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าจะอยู่ภายใน และก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะเข้ามารับมาชมเป็นกำลังใจให้ทางเสียงตลอดมาพี่น้อง เอามื้อนี้บ่เสียงลาไปก่อนพี่น้องเนาะไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าเด้อเนาะสบายดี